น้องดิน ลูกชายของกัปตันและเอก โตแล้วใช้แววออร่าความหล่อพุ่ง ทำแฟนๆแห่ชมเพียบ หลายคนนอกจากจะเป็นแฟนคลับติดตามตั้งแต่รุ่นพ่อ กลายเป็นแฟนคลับรุ่นลูกด้วย หลังจากที่เห็นความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องดิน เด็กชายภักดีบดินทร์ หงส์มานพ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อสุดหล่อ กัปตันภูทะเนศ กับคุณแม่คนสวยเอกบุษกร ตอนนี้ห้าขวบแล้ว พัฒนาการเติบโตสมวัย ล่าสุดนั้นแม่เอกพาลูกชายไปทำกิจกรรมช่วงวันหยุดที่ศรีราชาฟาร์มจระเข้ งานนี้น้องดินก็ดู happy enjoy มากๆกับการชมการจับจระเข้ ถึงขั้นบอกกับแม่เอกว่าเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหม แม่เอกบอกว่าพาพี่ดินไปแกะไข่จระเข้ หรือว่าทำคลอดลูกจระเข้ คิดว่าจะออกมาตัวนิดเดียว ที่ไหนได้ตัวใหญ่มากค่ะ ออกมาพี่ดินก็อาบน้ำให้น้อง เสร็จแล้วก็หันมาถามแบบเขินๆ เอากลับไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหมอ่ะ แหม จะเลี้ยงสัตว์แต่ละตัวไม่เห็นใจมารดาเลยนะครับพี่ จองตัวได้ไหม ใช้แววพระเอกขึ้นทุกวัน น้องดินลูกชายของกัปตันและเอก ยิ่งโตยิ่งหล่อ เจอยิ้มกระชากใจ ออร่าพุ่ง ทำลุงลุงป้าป้าใจละลายว้าวุ่นมาก เผลอแป๊บเดียวน้องดินวัยห้าขวบ ลูกชายของกัปตันภูทะเนศและเอกบุษกร ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมออร่าความหล่อก็มากขึ้นทุกวัน เรียกว่าเจริญรอยตามคุณพ่อคุณแม่มาติดๆ ล่าสุดนั้นหม่าม้าเอกได้โพสต์ภาพ ผ่านอินสตาแกรม ควงสามีและก็ลูกชายไปเดินเที่ยวช้อปปิ้ง ห้างดังใจกลางกรุงถึง สิบเอ็ด ภาพ เห็นถึงความน่ารักละมุน ยิ่งรูปสุดท้ายน้องดินหันหน้ามายิ้มให้กล้อง เรียกว่าขี้เล่นมาก